แล้วฟังพระโนมากัตติยานาวราราช นาอานาถนึกขึ้นมา อุราย ตั้งแต่วันมาเสด็จพ่อได้แต่งตั้งขึ้นในวังไพร น้องชายร้อนลุ่ม เพียแต่กลุ่มใจ ขณะนี้จะบอกพี่ทั้งสองความทุกข์แล้วของน้อง ที่จิตไม่บองใส
นั่นแหละครับอะไรไม่ทราบ
น้องจะแจ้งความจริงพี่หน้าทุกสิ่งไป
ครับ
ว่าเหตุเช่นใดน้องหน้าเศร้า หน้าพี่บ่าวจ้านั่นเลยพี่นุ้ยฉันจะบอกความจริงพี่นุ้ย
ครับผมก็พยายามถามน้องทุกวันก็เป็นห่วงครับเพราะเห็นว่าน้องหน้าตาเศร้าเหลือเกินก็รู้สึกว่าร่างกายก็สูบซีดลงมา
นี่แหละฉันจะบอกนายนุ้ยกับนายเท่งเดี๋ยวนี้ ฉันลงเห็นว่าถ้าฉันทุกข์อยู่แต่ฉันน่ะไม่มีทางที่จะแก้
โทษกับน้องก็ว่าแล้ว ถ้าเป็นของนักเราช่วยแบกช่วยหามช่วยค้นกันไอ้เรื่องทุกข์นี่เราช่วยปรึกษาและช่วยคิดกันน้องนะ
ใช่ครับ
ครับทุกข์อะไรอะน้อง
แต่ถ้าฉันบอกเลยนายนุ้ยอย่าพูดกับใครนะ
ครับเพราะไม่พูดกับเรื่องลับเมื่อน้อง
มันเป็นเรื่องลับ
ครับเพราะว่าน้องทุกข์เรื่องที่จะปกครองราชสมบัติเดิม
ไอ้นั้นน่ะมันทุกข์อยู่แล้วการเราจะเป็นผู้ใหญ่นี้นายนุ้ยใครก็รู้อยู่แล้วว่าต้องมีทุกข์ เราปกครองคนส่วนมาก เดี๋ยวคนโน้นก็อย่างโน้นเดี๋ยวคนโน้นก็อย่างนี้นะนับประสาอะไรสามัญชนที่ปกครองในครอบครัวก็ยังให้ความสุขหรือความถูกพระทัยของเมียหรือลูกไม่ได้ฉันใดเราผู้เป็นกษัตริย์ก็ฉันนั้น
ถูกแล้วครับ ต้องถูก
ใช่ แต่ทุกเรื่องนั้นน่ะฉันพอจะแก้ได้
แล้วน้องถูกเรื่องไรอ่ะ
นี่แหละฉันจะบอกอยู่นี่แหละนายหนุ่ยอย่าพูดกับใครนะรับปากฉันก่อนสิ
ครับ ผมไม่พูดกับใครครับ ตั้งใจท่านน้อง
เท่งอย่าพูดกับใครนะ
ไม่จะมาพ่อกินแต่ปากเปียกสิ ถ้าปากเปียกซ่านเต็มหม้อเต็มเพลงขึ้นได้ว่าปากเปียกได้พอกินชาติตั้งใจแต่ท่านดีอกตำหน้าแข็งนะ ว่างแต่ไอ้หนุ่ยจ้ะไอ้ใช่ไอ้หนุ่ยหมูมันปากเปียกแม่เสียงเหรอกูนี่โม่ปากเปียกก็มึงไม่รู้เดียวพอมึงกับแม่มึงก็ไม่จะทำไร ได้ทำหน้ารักบิงเลย มุมนึงรังขี้ดาไอ้มุมนึงรังเถือกไอ้มุมนึงไม่ได้ถ้อยชาขี้คราดพอได้สักร้อยครึ่งร้อยเก็บข้าวไม่แหละมาโอ้ วันห่อแปะ พอกินแล้วมาหนาวดุนนอกไอ้เท่านั้นไปสงขลาจบไปเหมือน ไอ้เจ้านั้นวันนั้นหนังสอนตายกับไอ้เจ้านั้นไปเหยียดกันเหมือนที่หัน คิดว่ามาแล้วกินซ่านแป้งแล้วแรงเหลืองเผือน4 วัน 5 วันถึงเรือนกำนัน6 วัน 7 วันถึงเรือนนายบ้าน ทีนี้กูทราบว่ามึงอีกามาพันติดต่อเนี่ยเป็นโม่ทั่วแต่เป็นได้มุกล่าเมื่อข้าวเจียครองแล้วล่าเต่าโม่นะมึงอย่าแรงมือแต่มีคัดใจกัน ผมก็ตั้งใจแต่น้องไม่พูด
ถ้าพี่ไม่พูดฉันรับรองนะ ถ้าพี่รับรองอย่างนี้อ่ะฉันจะบอกความจริง
ครับ
คืออย่างนี้พี่ยังไม่รู้เรื่องที่ฉันทุกข์นั่นฉันทุกข์ภายในราชวังนี่แหละ
อ๋อเรื่องไรน้อง
คือเมื่อยามพระเชษฐานพดลน่ะบรรทมหลับสนิท และพี่จันเสน่หานั้นน่ะ มาหาฉันอ่ะ
อ๋อหมาน้อง
จะ เอ๊ะ
ก็แกหมามันเดียววะถือว่าน้องเองน้องพัวกับหรือมาน้องเอง
ไอ้มาหาน่ะไม่สำคัญแหละมาถึงแล้วมานั่งใกล้ผมน่ะ
อ๋อแกถือว่านั่งใกล้น้องมาดีวะนะ
ก็ไม่เท่าแต่นั่งเลยสิ
ใช่
กอดผมด้วย
อ๋อแกถือว่ากอดน้องมาดีวะนี่แกรักน้องเอง
ก็ไม่เท่าแต่กอดเลยสิ
ใช่
จูบด้วย
จูบน้องถือว่าจูบน้องเองมาดีวะนะแก
ก็ไม่เท่าแต่จูบเลยสิ
ใช่
ยังพูดเรื่องรักด้วย
แกถือว่าน้องแกรักน้องมาดีวะนะ
ก็ไม่เท่าแต่พูดเรื่องรักกว่าฉันน้องพี่เลยสิ
ใช่
อยากแกบอกว่าตั้งเลขเห็นอยากจะได้ผมเป็นผัว เอ๊ะ
น้องฉันซะเนี่ยฮะ
จ้ะและแกบอกว่ายังไงเสียงให้ฉันรักกับแกนะ
นะครับแก
นั่นแหละและแกบอกว่าถ้าเมื่อพี่นพดลบรรทมหลับสนิทและแกจะมาหาผมทุกคืนแกจะเอาเป็นสามีลับไม่ถึงฉันแม้ฉันจะหาลูกหาเมียจะมีราณีก็ขอให้รักแกไว้สักหนึ่งคน
ของฉันเรียวะ
จ้ะเอ๊ะ ทุกคืนทุกคืนเลยอ่ะเอ๊ะ
มาน้อง
จ้ะเอ๊ะ
เลน้องไม่ทำอะไรแกบ้างฮะ
ทำอะไรอ่ะ ตายเบจริงอ่ะไม่เคยทำอ่ะ
ไม่เชื่อแต่ว่า
ตายไปเลยสิ จะทำได้ยังไงหรอพี่สะพ้ายนี่
พี่พายกับพี่พาย แต่เข้าใจมือพี่พายนี่ทำเรือได้กับน้องนพดลแล้วแก้มือเราไปคือใส่ลาวอ่ะ
นั่นแหละเราไปทำได้ยังไงอ่ะพี่สะพ้ายนี่
อ๋อ ทีนั้นเข้าใจมือไปเว้ยอ๋อ วันนั้นก็ <laughs> รู้ว่าพี่พายก็เวลาแกเข้ามาก็ห้าเทียนก็ต้องแลม ห้ามากก็ต้องร่ำกำห้าปลูกรักแบขึงแบแล้วก็จุดเทียนกาดกันเลยว่าถ้าผีจะพายแล้วก็ <laughs> มันราได้แล้ว แต่ไม่ใช่ผีพายแล้วมันพลูดเขาเลย เปรต กาด เปรตอ๋อ เหมือนก็ไม่รู้แต่โตก็กูปานนี้กูใหญ่เลยนั่นแหละใหญ่ไปอยู่ที่อื่นนะใหญ่พี่เพชร เจมันละเบิ่นคาดมาถึงลักซอยมันหรอก ชนเล่นไปอะไรจะแม่มันละ
เนี่ย ฉันจึงบอกพี่นุ้ยพี่เท่งต่อไปนี้ให้พี่นุ้ยพี่เท่งในอยู่ในห้องบรรทมฉันพี่นุ้ยอย่าไปไหนกลางคืนนอนอยู่ในห้องบรรทมของฉันเนี่ยจัดที่นอนอยู่ที่นี่
อ๋อไอ้ผมบรรทมแต่ที่นี่เลย
ใช่เผื่อว่าพี่จันทเนหามานั้นน่ะเมื่อพี่นุ้ยมีพี่เท่งมีไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โทษกันเนาะ
แต่ฉันนึกว่าถ้าแกมาเรียกนะพี่นุ้ยอย่าเปิดประตูก็แล้วกันนะอย่าให้ข้าวมาเด็ดขาด
แม่แกข้าวมา
นั่นแหละ
อย่าเปิดตู้
อย่าเปิดประตูอ่ะ
โอ้อย่าแกข้าวมา
นั่นแหละ ถึงแม้แกจะบอกว่าอะไรอะไรก็อย่าเปิดเด็ดขาด เพราะพี่จันเสน่หานี่โกหกเก่งสัปปราวาจาเก่ง พูดดอได้ร้อยแปดพันอย่างเป็นเจ้ายศเจ้าอย่างเจ้าแสเจ้ามารยา พี่อย่าไปเชื่อเขานะ
ตั้งใจตะน้องผมไม่เปิด
เท่ง
โอ้ตั้งใจนะคำว่าเปิดไม่มีในประวัติศาสตร์ เพราะกูท่านนอนลงแล้วคำว่าตื่นไม่มี เขาไม่ตื่นเลยพูดเผื่อว่างแต่ลุยตะกูตั้งใจตะรับเลยมือแยกว่างก้าวมารังค่อยก็เลยลุงชาติเลยตั้งใจ รากลับบาทก็ไม่ตื่นมาแล้วมาอุ่นดีจริงเรื่องเมื่อแยกว่างก้าวมารังค่อย ยิงเย็นยิงย่ำก้าวยิงเย็นยิงย่ำก้าวแล้วแต่มาแต่ว่ามือแวว
เอาเถอะพี่นะพี่อย่าเปิดก็แล้วกันนะครับ
ซึ่งแกบอกว่าเทวดาผลัดของหน้าเมืองอ่ะเพราะไม่เบิก
จ้าให้ตั้งใจนะครับครับ และโนชายบาบากาย อยู่สุวรรณปราสาท ประนอนนาดนา มากว้าวแต่เนึกขันหนึ่งนะ นึกถึงเรื่องพี่แล้วบอกอจีในอุรา ไม่รู้เลยว่าพี่จันทร์เนี่ย มาคิดออกนอกใจ
ไม่รู้จริงไม่จริงไงที่ตายห้องอ่ะไม่จริงเลยเคยบอกซอยจันทร์นี่หน้าตามันให้ หน้าตาเรืออ๋อโม่ยิ่งมึงเกรงเลยแต่ถ้าเล่งถอยแก้มถอยข้างเอ็กตาเลยดีไม่เลยตายโอ้มันเกรงเลยไอ้ปั้นผูกไพ่ถ่ายเด้งเขาเลยเด้งไม้ โบราณเขาว่าแล้วลุงขึ้นเดินชายโครงโครงสามที่ นี่มันชัวเรือเดินจากคลองไปตักเบ็ดอำนาจบูชาอยู่ใจคลองนู่นเลย ไอ้ตัวเพื่ออะไรมันเขาบอกอ๋อเขาเช็ดเลยก็ล้างคลองว่าพอแล้วอะไรแล้ว ไม่ไอ้เปรตนี่ป่ะติกูนั่นคนใหญ่กว่านั้นแต่คนใหญ่มือไม่ได้ แต่ว่ากูตั้งใจแต่ไอ้กูตั้งมาแต่กูไม่เปิดว่ากูวันตั้งใจแต่กูรับเลยไม่บอกปลุกกูกว่าผ้ากูไม่ตื่นเลย
แล้วตาต้องนายก็พักกาย นาตามดีพระโนสัต เรื่องสีสวัสดิ์จันทร์ในอาสุดาสมน นุย
ก็ได้ยินเอาแล้วเทียนมึงจะแลกดังฮะมึงจะแลกดังน้องจันทรียได้ยินแล้วเฮ้ยเขาว่ามึงแลกดังน้องจันทรียได้ยินแล้ว
นุยใช่ไหมจ๊ะ
ไอ้ร้อยอยู่มึงเลยแม่มึงเกี้ยคิ้วเถอะมั่งเถียงอ่ะ
แล้วโม่เหรอ อ๋อแน่แหละเท่งกับนุ้ยแน่นุ้ยเปิดประตูหน่อยสิ
ในเรื่องนะเทียน
นุ้ย
ได้ยินแล้วจริง
ใครอ่ะ เท่งเหรอเท่งเปิดประตูหน่อยสิเท่งเปิดประตูหน่อยสิ อ้าวใครล่ะเท่งเปิดประตูหน่อยสิ
ไม่มันหน้าไหนเปรต
แล้วใครพูดล่ะ
ไม่รู้ค่อย อ๋อเมอนัดพอเทง แล้วไม้มันแล้วค่อยแรงอยู่หรอแล้วก็เหยียกบ่อไม้ทั้งหมดรวงแล้วไม้แล้วค่อยแรงอ่ะวะ
แล้วใครพูดล่ะ
ไม่รู้ค่อย
แหม เปิดประตูหน่อยสิ
เขาไม่เปิดเอาไปเป็นยานแล้วที่อะไรเทียงกันนี่
ใครไม่ไงเปิด
ลองนอนพอสิ
ทำไม
เขาไม่เปิดหรอกอร่อย แม่เถียงบอกเขาหมดเถียง
แน่นอนนพประสิทธิ์สั่งไม่ไงเปิดแน่นอนอย่างนั้นเลยกูจะโกหกบอกว่าพี่นพดลไม่สบาย ให้มันเปิดประตูแล้วให้มันออกมานอกแล้วกูจะขัดสลักคืนนี้เอากันขั้นเตะค่ะให้รู้สิว่าจิตใจจะแข็งสักแค่ไหน นพประสิทธิ์นะนพประสิทธิ์นี่นุ้ยเปิดประตูหน่อยสิพี่นพดลไม่สบายจ้ะ
อ๋อน้องนพดลไม่สบาย
สำเร็จแน่ ค่ะ
อ๋อเปิดประตู น้องนพดลไม่บายหรอ
ค่ะ เปิดประตูหน่อยสิ
ครับครับครับอยากพูดได้หมด เฮ้ย น้องนพประสิทธิ์ว่าเหลวแกฮุกฮอกแกงถึงแกว่าเลยว่าบอกกับเทวดาล้นมาหน้าเมืองเขาจะบื้อเบิกเหลือนู่นน้องนพดลไม่บายเลยเจ๊ลูกแกฮอกหรอกทีอ่ะ แกฮอกไทยเหรอโอ้ไอ้หนุ่ย
เปิดประตูหน่อยสิ
ไอ้เจ๋งแม่เปิด
นะเท่งนะระวังนะ
ผมบอกเลยว่าแกขี้ยอกเพื่อ ไอ้ลุงเลย โอเคว่าน้องนพดลไม่บาย ทำนุยอ่ะทำนุยไอ้ลูกเรือทำนุยอ่ะ ตัวเดียวเลยน้องนพทิศซ้ำมาค่อยเบื่อกับกูบอกไอ้นุย น่ะนี่ไอ้เรือเลยไปด้วย ก็นึกว่าจริงไง เลยทำนุยเลยปากแบนกันเลย เลย ไอ้รอง ปากแบนกันเลย ปากแบนกันเลย ยิ้มยิ้ม ยิ้ม จะอีรองบ้างยิ้มบ้าง ไม่ใช่กูยิ้มเนี่ยแม่เธอยอกกูดอกว่าแม่ กูก็แม่เธอยอก ค่อยแล่นมาตีลูกงัวเลยแม่เธอยอกเลย
นี่พี่จันทเนงา เข้ามาทำไมเข้ามาได้ยังไง
อ๋อนึกว่าจะเข้ามาไม่ได้แล้วเหรอ
เอ๊ะคุณเข้ามาได้ยังไง
แหมแค่นี้ได้ขี้ผง
นี่ทำไมเนี่ย
อ๋อยังจะถามอีกเหรอ
ทำไมคุณเข้ามาทำไม
อ๋อยังจะถามอีกเข้ามาทำไมเข้ามาอย่างนี้
อุ้ยทำไมเนี่ย จูบผมทำไม
อ๋อจูบก็เพราะรักรักจึงจูบไม่รักจ้างก็ไม่จูบเอ๊ะ
คุณ นี่คุณเข้ามาทำไม
อ๋อไม่น่าจะถามเลย
อย่าเข้ามานั่งใกล้ผม
ทำไมอ่ะเกลียดเหรอ
ผมไม่เกลียดแต่ผมไม่พึงปรารถนาคุณ
แหม โถ่เอ้ย
แหมโทยา นี่จูบผมทำไมอ่ะ
บอกว่ารักจึงจูบ ที ใจแข็งสักแค่ไหนนะ
นอนล่างแล้วไอ้เบือกูตีบตองเลยก็ หรือเหลือนอนล่างนอนล่าง
นี่คุณอะทำไมนะจึงจิตใจเลวอย่างนี้
ฮะใจเลว
อีหญิงชั่วอีหญิงอัปรีอีสอนวอรีบอนคัน
แหม
แหมอีหน้าด้าน
อ๋อด้านนะสิ ด้านได้จึงด้าน
โถ่เอ้ยคุณไม่โกรธผมแล้วผมด่าคุณอย่างนี้
จ้างฉันก็ไม่โกรธโกรธไอ้โง่ซะเหรอ โถ่เอ้ย พี่ขา รักน้องไหมรักไหมรักไหม
ถูกผมไม่รักคุณ หญิงท้ายบอล อีดอกทอง
เอาเลยหนูนอนแล้วเป็นลมตายได้มือด้วยไปดู
หนี
นี่คุณนะมีผัวแล้วยังไม่พอเหรอที่จะมีชู้
ฮะ
คุณไม่อายบ้างเหรอไม่อายเทโวเทวาเทวดาใช่บ้างเหรอ
อายไอ้โง่ซะเหรอนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมนั่งอวบอัดนี่กอดสิจ้ากอดสิจ้าทำไมไม่จูบฉันล่ะจูบสิฉันจูบคุณ
อย่า
ทำไมคุณไม่จูบฉันล่ะรู้ไหมว่าเขารักแหมยิงเขางอและก็งอนนะคุณนะ
เอาไอ้เหลือ ลูกไอ้นวมไม่ได้อยู่เรือเดียว เกตา โลมา นาคา ตันตา ตาโจ ตันตานาคาโลมาเกตา ของทางนั้นทางนี้เป็นของไม่เที่ยงเป็นของปฏิกูลทูนเปล่ายอมรับเป็นของธรรมดาตายไปแล้วมิ้นเป็นขยะแก่แผ่นดิน
โอ้ยหนุ่ยปรุงร่างกาย แหวกลาง
โอ้ยเปรตปวดอ๋อกูไม่เลยกับปวดนั่นลงมาใช่ร้อยกู กอดแล้วก็ตายโอ้ไม่อันนี้ลงมากูใจเล็กแปลกแล้วทางใจจะตื้อว่ากูแก่แล้วไม่ยุ่งลงมานั้น
เอ๋ถูเอ้ย
เอ๊ะนั่นทำไมน่ะ ฮะนั่นคุณถอดเสื้อนอกคุณทำไม
อ๋อมาอยู่กับผู้ชายไม่ถอดเหรอเอ๊ะ
คุณไม่อายบ้างเหรอ
อายไอ้โง่ซะเหรอ
เอ้นั่นถอดเสื้อในทำไม
อ๋อมาอยู่กับคนรักไม่ถอดเหรอ ดูสิเห็นไหมเห็นไหมนี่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  ทำไมไม่ต้องล่ะทำไมไม่จับดูล่ะทำไมไม่จับล่ะยังแข็งไหมยังแข็งไหมยังอวบอัดไหมทำไมไม่ต้องล่ะดูสินี่หัวแดงแดง ต้องไหมต้องสิต้อง
จ้างคงไม่ต้อง
โถ่จะแข็งแค่ไหนนะน้ำยศลงหินทุกวันหินมันยังปลอดใจผู้ชายอ่อนๆอย่างนี้เหรอ นี่จ้างดูสิ
นั่นทำไมน่ะ ทำไมคุณแก้กางเกงคุณทำไม
อ๋อ
แก้กางเกงคุณทำไม
อ๋อ
แหมไม่มียางอายซะบ้างนะ
อ๋ออายคนรักไอ้โง่ใช่เหรอ เห็นไหมนี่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  ดูสิดูสิดูสินี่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 ดูสิเห็นไหมเห็นไหมนี่พองมันกันหนมกันแล้วเปล่านั่น
ช่วยกัน ช่วยกันใช่ ช่วยจ้า ใช่ช่วยจ้า แต่ไม่รอดไร ช่วยที่นั่งเลยจักกูเดียวที่ ใช่ นั่งเลยจักกูนั้น มันนั่นเจนตีนนั่งลงเลยจักกูนี่ ใช่นั่งลงจ้า แล้วไม่รอดไร
เห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่ ต้องไปจับสิไม่มีอะไรเหลือแล้วทั้งตัวเสื้อก็ไม่มีกางเกงก็ไม่มีอวบอัดไหมดูที่ดูเชฟสวยไหม
ข้างคอกข้างคอก น้อยข้างคอกอยู่ในบ้านตัวมึงอะเดียว บัดเลยล่ะน้อยว่า ยังเดียวใจนี่น้อย ทำไม ยัง น้อยท่อว่านกูยังอยู่เดียวใจนี่ น้อย ท่อว่านกูอยู่เดียวใจนี่ ไอ้หนุ่ยละเมอมารุนน้อย ข้าคอกน้อย ใน ท่ออยู่เดียวใจนี่ไอ้เปรตไอ้เหลือมาท่อว่านกูเดียวใจนี่ไอ้เมื่อเราค่อยกูลูกดอกหลงอ๋อ ในเปรต
นี่
นี่คุณเข้ามาหาผมอย่างนี้ผมจะตะโกนขึ้นเดี๋ยวนี้จะให้เขารู้ว่าคุณนั้นเลวให้เขารู้ว่าคุณนั้นชั่วให้เขารู้ว่าคุณนั้นนอกใจผัวชอบมีชู้หญิงดอกทองหญิงท้ายคันท้ายบอลหญิงท้ายเร็ว
ไม่เชื่อดานจริงโมยิ่งดานมันดานน่าเลยดานที่มันเหี้ยมเนี่ยมาเหี้ยม ดานที่มันดานดานดืนเน็ต
ทำไมไม่ตะโกนกันนะทำไมตะโกนขึ้นสิตะโกนขึ้นสิให้คนรู้ดูซิว่าใครจะผิดกันแน่ นึกว่าผมจะผิดเหรออ๋อแน่นอน โถ่เอ้ยตะโกนขึ้นสิถ้าคุณไม่ตะโกนฉันตะโกนขึ้นเอง ตะโกนสิจ๊ะ
แม่ทูหนัว
ตะโกนขึ้นสิจ๊ะ ให้คนมาได้รู้ว่าเธอเลวเธอชั่วเธออัปรี เธอท้ายไว เธอหญิงชั่วหญิงท้าย แน่นอนนพประสิทธิ์จะเห็นดีกันคืนนี้จะตะโกนขึ้นเดี๋ยวนี้ตะโกนขึ้นสิจ๊ะแม่ทูหนัว โอ้ยช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยพี่นพดลช่วยด้วยช่วยด้วย
ใคร
โอ้ยช่วยด้วย นพดลช่วยด้วย
เอ๊ะทำไมน้อง
ฉันมันผมหลับอยู่กับพี่ค่ะ ลืมขัดสลัก น้องประสิทธิ์กับหนูเยแจ้งไปงามใช่ไหมคะ มันจะทำไม่ดีกับน้องค่ะ
ฮะไอ้นพประสิทธิ์ ฮะ มึงไม่นึกว่ากูพี่มึงแล้วเหรอ
นั่นเลยค่ะไม่น่าเลยไม่น่าเลย
โถ่เอ้ยไอ้นพประสิทธิ์ มึงชักจะมากไปแล้ว ถือว่าเสด็จพ่อโปรดปรานมึงมาก หมดผู้หญิงแล้วเหรอไอ้นพประสิทธิ์ ฮะหมดผู้หญิงแล้วเหรอหมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอหมดโอ้ยโอ้ยพี่เสด็จพี่ ไอ้แล้ว
โถ่พี่จ๋า
ฮะ
ไอ้น้อย หามหัวไอ้นพประสิทธิ์สามตรงกลางไอ้แท่งหามตีนพากันนะคะ
โถ่เอ้ยไอ้นพประสิทธิ์ ทั้งนายและทั้งบ่าว เลวสิ้นดี กูอยากจะรู้นักว่ามึงหมดผู้หญิงแล้วนะไอ้นพประสิทธิ์ ที่มึงทำอย่างนี้ ฮะ
เสด็จพี่
ผมไม่ได้ทำหยุด เห็นอยู่กับตาแล้วยังจะบอกว่าไม่ได้ทำไอ้เลว ไอ้นุ้ย
ครับ
มึงหมดนับถือกูแล้วเหรอถือว่าไอ้นพประสิทธิ์มันเก่งแล้วเหรอ ฮะ กูอยากจะรู้นักว่าทำไมมึงจึงทำอย่างนี้
ผมไม่ได้ทำก็หยุด
ยังจะบอกว่าไม่ได้ทำ ไอ้แท่ง กูอยากจะรู้ว่าทำไมมึงจึงทำอย่างนี้ ฮะไอ้แท่ง
ทำไมแรงใจจริง
ฮะ ไอ้แท่งอ้าวพูดไม่ได้เหรอ ไอ้แท่ง
ทำไมแรงจะหล่อจริง ไม่รู้ใจจริง
แต่ไม่แรงเลยเด็ก
ฮะไอ้เท่ง กูอยากจะรู้ว่าทำไมมึงทำอย่างนี้ฮะไอ้เท่ง
ไอ้เท่งว่าอะไรไม่แรงนะ
ไอ้เท่ง
ครับ
เอ๊
กูพูดแต่มึงรู้ฟังไหม
รู้ฟัง
รู้ฟังทำไมมึงไม่พูดอ่ะ
แล้วพูดเลยแล้ว
กูถามมึง
อ๋อผู้น้องทำน้องนพทิศน้องนพทิศว่าไม่ได้ทำตัวหยุด ถ้าไม่หนุ่ยไอ้หนุ่ยว่าไม่ได้ทำตัวหยุดฉันก็หยุดเสียก่อนนะเนี่ยแต่เล็กเรื่องดอกหล่อแล้ว
ไอ้เวร หมดผู้หญิงซะเหรอไอ้นพติดฮะมึงอ่ะกับกูแยกทางทันทีเถอะ
โธ่พี่จ๋าจะคิดยังไงกันเลยคะไม่รู้หน้าตาไว้ที่ไหนขายหน้าประชาชนโถไว้
แน่ดูเลยดูเลยลูก มันไอ้สัตว์นั่นแหละอุ้งเหนียวก็ช่วยคนมันนี่แต่อุ้งมัน ว่าตายเปรตๆนะแล้วชาตินักตีกูคนกันแต่
ไม่น่าเลยว่าน้องจะทำอย่างนี้พี่จ๋า จะได้หายคนไหนคนไหนคน จะได้หายคน
โถโนรักเอาเถอะจะไปเรียนเสด็จพ่อให้ทรงทราบเรื่องนี้
ค่ะไปเรียนเสด็จพ่อให้รู้เรื่องค่ะหนูที่จะบอกจะลองโทษมามันยังไง มันใจดำทำได้ เป็นผู้หญิงแล้วนี่ฉันนะพี่นะถ้าคนอื่นเสียตัวกับมันแล้วมันกอดมันจูบพี่ค่ะ
โถ่ไอ้น้องมาจะไปเรียนเสด็จพ่อเดี๋ยวนี้ว่ารุงรังแล้วสว่างสีทั่วท้องฟ้าแจ้ง ผ้าดำแดง ออกจากห้อง บ่าวก็ว้าวแต่มองสี ปีตีตก เชื่องามครบว่าเมียดีแล้วนั่งโซกีพร้อมปีจา ยอ โอ้ พี่ไปเชื่อ พี่จันแสดงหาทุกอย่างถือว่าเมียของพี่ยังดี
กับตีตบหนองหลายตี
จ้ะ เพราะพี่เชื่อเมีย
กับ หาว่าเราไปหามันมา เราคนสุจริตเสียแล้วไม่กวังเอ็ดกวังปุ้น รอกับมาเลยหรือ เอาน้ำเต้าไปลงแล้วมาตายดีวะหลวงบันนี้นั่นก็เถอะเนาะ
นี่แหละพี่เท่ง ไอ้คนของผู้หญิงนี่มันมากนัก ฉันนึกสุภาษิตแต่โบราณได้แล้ว ว่าผู้หญิงนี่มันกลมาก
ครับ
ตามที่เขาเล่ากันว่าผู้ชายคนหนึ่งสุภาพบุรุษผู้หนึ่งเขาอยากจะมีเมียแต่เขาก็ไม่ไว้ใจเมีย เขาอยากว่าก่อนที่จะหาเมียนี้จะไปศึกษากลผู้หญิงให้จบเสียก่อนจึงจะหาเมียเพื่อจะได้ตามพริบไหวของผู้หญิงทัน จึงชายผู้นั้นเขาได้ออกเดินทางไปสืบหาครูผู้ที่รู้กลผู้หญิงและไปเจอครูผู้หนึ่งเป็นครูที่รู้กลผู้หญิง
อ๋อรู้ทางด้านนั้น
ใช่แล้วก็พักอาศัยอยู่กับครูนั้นเรียนอยู่3 ปีตำรา3 เล่มเกวียน
ตำราคนผู้หญิง
นั่นแหละเขาก็เรียนจบครูบอกว่าหมดแล้วจบแล้ว3 ปีบริบูรณ์
ครับเรียนจบแล้ว
นั้น และชายผู้นั้นก็ลาครูกลับแต่ตอนกลับนั้นตำรับตำรานั้นพากลับมาด้วยเกรงว่าจะได้ทบทวนเมื่อยาม ลืมเลือนตำรานั้น3 เล่มเกวียน
อันนั้นหลากลบมา
นั่นแหละ เข็นกลับมา
ครับ
ขณะนั้นเมื่อตอนลากตำรามานั้นบังเอิญแดดมันร้อนมาถึงศาลาลูกหนึ่งกลางหมู่บ้านเขาก็หยุดพักให้ควายนะมากินน้ำแล้วก็กินหญ้าเขาก็นั่งเล่นอยู่ที่ศาลาบังเอิญมีผู้หญิงสาวคนหนึ่งมาอาบน้ำและมองเห็นเกวียน ของเต็มอยู่ในเกวียนถามว่าพี่จ๋าสินค้าอะไรนะที่ในเกวียน
นั่นแหละ
เด็กสาวถามกันนั้น และสุภาพบุรุษผู้นั้นตอบว่านางเอ้ยไม่ได้เป็นสินค้าหรอก แล้วเธอถามว่าอะไรเขาบอกว่าตำราผู้หญิงนั้นบอกว่าตำราอะไรนะที่ตั้ง3 เล่มเกวียนท่านี่เขาบอกเขาไปศึกษากลผู้หญิงมาจากสำนักท่านอาจารย์นี่ตำราทั้งหมดนี่เขาเรียนจบมาแล้วเท่านั้น เขารู้กลผู้หญิงทันผู้หญิงทุกอย่าง
อ๋อ
และผู้หญิงคนนั้นว่านี่คุณเรียนจบแล้วหรือจ๊ะเขาบอกว่าจ้านางฉันจบแล้ว จึงฉะนั้นผู้หญิงว่าคุณเรียนมาตำรา3 เล่มเกวียนแล้วเอา ถ้าอย่างนั้นให้คุณแก้กลฉันเดี๋ยวนี้ผู้ชายนั้นมารับรอง
อ๋อแข้งคออะไรตัว
นั้น จึงทันใดนั้น ผู้หญิงคนนั้นน่ะร้องโววีดโวยวายว่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเพียงแค่นี้ เขาบอกว่าแก้กลฉันสิ ถ้าคุณแก้กลฉันไม่ตกคุณจะต้องตาย
อ๋อมันยิ่งว่า
นั้น ก็ทันใดนั้นแหละ
ผู้ชายแก
นั่งหง
อ๋อนั่งหง
ใช่
คนที่โมยิ่งวีดโวยวายกันนั้นไอ้แกกล
นั่น
หงแกไม่ได้
แก้ไม่ได้ พอทันใดนั้นแหละก็มีพี่น้องก็มาถือพระถือขวานก็มาปืนผาหน้าไม้ นึกว่าผู้หญิงนั้นต้องถูกฉุดแน่นอนพอร้องขอช่วยไอ้ก็ช่วย
นั่นแหละ
พอเห็นพี่น้องวิ่งมานั้นน่ะผู้หญิงบอกว่าน้อยพี่น้องฉันมาแล้วคุณคิดสิถ้าคุณแก้กลจะไม่ตกแล้วคุณตายอ่ะ
อ๋อ ก็แล้วแก้ได้ไหมอาจารย์
แก้ไม่ได้เห็นจวนตัวก็แล้วบอกว่านางเอ๋ยฉันแก้ไม่ได้แล้วยอมรับสารภาพกับผู้หญิง
อ๋อ
แล้วถ้าอย่างนั้นนางช่วยแก้ให้ฉันสิ ผู้หญิงนั้นว่าให้ เมื่อคุณรับสารภาพว่าคุณแก้ไม่ได้ ฉันจะแก้ให้เอง คุณวิ่งลงในบ่อสิ คุณจะไม่อยากตาย ชายคนนั้นเห็นจวนตัวก็วิ่งตึมลงไปในบ่อ พอพี่น้องมาถึงพอดีถามว่าอะไรร้องตะโกนให้ขอช่วย ให้ช่วย เขาบอกว่าฉันมาตักน้ำ พอก้มลงจะตักน้ำเห็นผู้ชายตกบ่อจึงร้องตะโกนว่าให้ช่วย อ๋อ ผลสุดท้ายพี่น้องก็มาพาชายคนนั้นขึ้นจากบ่อ นี่แหละนุ้ย คนผู้หญิง เราจับมันไม่ทันหรอก
อ๋อ เออ จริง เรียนสามเล่มเกวียนแล้วยังไม่ได้จับคนผู้หญิงที
นั้น
ยังแค่ไม่ตกที
นั้น
อ๋อ เออ จริง เนี่ยโมยิ่งไม่บอกหึงมัน ไก่พันธุ์ที่ดีแล้วไม่คาดกินกล้าก็ไม่ ไก่พันธุ์ที่ไม่ดีอะวางไว้กับเราแล้ว <laughs> ออกมาจากในครัวกินข้าวเสร็จแล้วพี่เอ้ย เดี๋ยวกินหมากนักกำก่อน เดี๋ยวจะไปตรงเดียวกัน <laughs> ไปถึงมาเลย
ไม่ไหวนะ
โอ้ย ตอนนั้นไม่รอยไม่เลือดวันนี้ <laughs> เรียบร้อย
เอาเถอะพี่ เมื่อเราผิดเราไปรับสารภาพผิดต่อท่าน แล้วแต่ท่านจะลงโทษสถานไหน ยอมรับทุกอย่าง
ครับ ยอมรับ
ยอมรับ
โอ้ ไปเลยที่ รับเลยน่าเชิญตาบ้านหน้าแหมม แต่จริงไม่รู้ ไม่รู้ ไม่ทราบ นอนหลับไม่รู้ นอนกูไม่เห็น เออ ลงแล้วที่ ไปเถียงกันที่นู่นตัวเดียว
อย่าเถียง ต่อหน้าบัลลังก์เถียงไม่ได้
อะไร
ถือว่าตาย ก็เป็นตายแน่นอนชายชาติ เพราะนุชนาถเราเสียรู้ ผิดเป็นครูนะพี่นะ
ครับ
ว่ารุ่งแจ้งและสว่างวัน บ่าวแพรจำนำโยธาขึ้นไปก้มวันทาพระบิดร